สวัสดีครับ ผมรัฐอักษรานุเคราะห์นะฮะ ชื่อเล่นชื่อก้องนะครับ หรือที่ใครๆเอ่อเรียกว่าโค้ชก้องนะครับ ผมจบการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ ก็เอกสาขาโฆษณานะฮะ โทก็สาขาประชาสัมพันธ์นะครับ ต่อจากนั้นผมก็ไปเรียนปริญญาโทที่ประเทศสหรัฐอเมริกา จาก College of Notre Dame นะครับ แล้วก็ก็ไปเอกเอ่อการตลาดโดยตรงเลย จากนั้นผมก็กลับมาอยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็เริ่มต้นชีวิตจากการเป็น Supply Analyst อยู่ในบริษัท Caltex เป็นคนที่จะเอ่อคิดวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับราคาน้ำมันเกี่ยวกับการเทรดราคาน้ำมันนะครับ ก็ก็ก็ทำให้ผมเนี่ยมีมีพื้นฐานในการวิเคราะห์ในเรื่องของการเทรดต่างๆนะครับ จากนั้นผมก็ออกมาทำธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตรายการทีวีนะครับ ก็ผลิตรายการทีวีหลากหลายทำละครทีวีก็อยู่ในเส้นทางของบันเทิง จนในที่สุดก็มาเป็นกรรมการผู้จัดการในบริษัทเกี่ยวกับ Entertainment เนี่ยแหละครับ ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับระบบการลงทุนต่างๆอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ การเทรดหุ้นการอะไรต่ออะไร แล้วก็แต่ก็ยังมีในเรื่องของ Entertainment อยู่ จากนั้นผมก็ออกมาทำบริษัท Event Organizer ของตัวเองนะครับ ก็ทำคอนเสิร์ตต่างๆ เป็นคนทำคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศที่โด่งดังก็หลายๆอันก็ไม่อยากบอกเท่านี้ <laughs> นะครับ เอาเป็นว่าโอเคทำเกี่ยวกับคอนเสิร์ตมาเยอะนะครับหลังจากนั้นก็เกิดปัญหาโควิดขึ้นมา ก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตพังทลายลงไปเลย เพราะว่าธุรกิจของผมทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่อยู่กับบ้าน จ่ายเงินพนักงานไปจ่ายไปจนจนในที่สุดก็ตัดสินใจปิดแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ ก็ตรงกับจังหวะที่ผมกำลังมองหาธุรกิจอะไรนะ ที่มันจะลงทุนน้อย แล้วก็ให้ผลประโยชน์ที่ค่อนข้างดีที่สำคัญคือไม่เสี่ยง ก็หาอยู่นานฮะ จนในที่สุดผมมาเจอนี่แล้ว Oxcash NFT Pro เวอร์ชันสาม เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากครับ สำหรับเหตุผลที่ผมเข้าร่วมทำธุรกิจ เอ่อ Oxcash NFT Pro เวอร์ชันสามเนี่ยนะฮะ มันมีอยู่ไม่กี่ข้อที่ทำให้ผมตัดสินใจ เริ่มต้นเลยเนี่ย มันก็มีน้องชายคนหนึ่งที่เรารู้จักกันมานานสมัยก่อนเนี่ย เอ่อ เขาทำอยู่เครือข่ายเครือข่ายหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวกับอาหาร เอ่อ ลดความอ้วน ตอนนั้นผมน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลกรัม น้องชายผมคนนี้เขามาเจอผม นะครับ แล้วเขาก็ แนะนำสินค้านี้จนแนะนำวิธีการลดความอ้วนจนตอนนี้ผม ลดลงมาประมาณ สามสิบ กิโล นะครับ จากฝีมือน้องชายผมคนนี้ แต่ก็หลังจากลดลงมาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เจอกันมานานเลย อยู่ดีๆเขาก็โทรมาครับ พี่ก้องครับ ตอนนี้ผม เจอธุรกิจใหม่ ซึ่งคุณแม่ผมแนะนำมา แล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นธุรกิจที่ดีมาก และอยากให้พี่มาลองฟังดู เผื่อจะมีโอกาสได้ทำอะไรร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็เลยไปตามนัดของเขา หลังจากที่ ได้รับฟัง Presentation จาก คุณแอน ซึ่งเป็นคุณแม่ของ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 โน่ฮะน้องจีโน่เนี่ย ก็ทำให้ผมรู้รู้สึกยูเลกาขึ้นมาทันทีเลย ว่าอันนี้แหละคือธุรกิจที่ผมมองหา อย่างแรกเลยทำไมผมถึง เอ่อ เข้าร่วมธุรกิจนี้นะฮะ หรือว่า why I join นะครับ ข้อที่หนึ่ง ผมมองว่ามันเป็นธุรกิจที่ปลอดภัยครับ ความเสี่ยงน้อยมากๆครับ สาเหตุที่ว่าทำไมถึงปลอดภัย ก็เป็นเหตุบังเอิญอีกแหละครับ ที่ผมเคยเข้าไปร่วมทำโครงการเขาเรียกว่า เอ่อ ไอ ซี โอ หรือ Initial Coin Offering สำหรับเอ่อ เอ่อเหรียญคริปโตอันหนึ่ง ซึ่งกำลังตอนนั้นเรากำลังทำเหรียญคริปโตกันเองนะฮะ ผมก็เห็นความสำคัญของบล็อกเชน ว่ามันปลอดภัยขนาดไหน การเป็น decentralized มันดียังไงที่ไม่ใช่ระบบการค้าที่รวมอยู่ที่ศูนย์กลางนะครับ คริปโตเคอเรนซีมันมีประโยชน์อย่างไร นะครับ และในที่สุด เอ็น เอฟ ที มันคืออะไร อันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมรู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมจึงมองว่า เอ่อมันปลอดภัย ประการแรกนะครับ ปลอดภัยไม่ใช่ปลอดภัยธรรมดา คือบางครั้งคนอาจจะได้ได้ยินว่าคริปโต โอ้ย นี่มัน scammer พวกนี้มัน scammer หรือไม่ก็เออมันคือเอ่อ money game มันคือแชร์ลูกโซ่ อันนั้นเป็นความความคิดที่ผิดโดยเฉพาะอย่างอย่างยิ่งเลยนะครับ ตัวคริปโตเองไม่ใช่สแกมเมอร์ <laughs> ตัวคริปโตเองไม่ได้เป็นแชร์ลูกโซ่ ตัวคริปโตเองไม่ใช่ money game สิ่งที่ทำให้คนมองว่าคริปโตเป็นอย่างนั้น ก็คือการที่คนเอาเอาเอาตัวคริปโตไปเป็นเครื่องมือในการหลอกคนครับ นั่นหมายความว่ายังไงครับ การทำธุรกิจที่มีศูนย์กลางอยู่ ทุกๆอย่างมีความเสี่ยงสูงมาก ถ้าคนที่อยู่ตรงกลางนำเงินไปผู้ที่เอาเงินเราไปบริหารเนี่ยไม่มีธรรมาภิบาลนะครับ อันเนี้ยคือสแกมเมอร์อย่างแท้จริง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เอ่อ เอ่อ ไอเงินทุน สาม สาม ดี ที่ที่มีปัญหากันอยู่เนี่ย เขาระดมทุนคนนะครับ บอกว่าจะเอาไปเทรด Forex ตรงกลางเนี่ยแหละที่มีปัญหา เพราะว่าเขาเอาเงินคนใหม่ไปจ่ายคนเก่า ไปเทรดจริงหรือเปล่าแรกๆอาจจะเทรดจริง แต่หลังๆเมื่อ เอ่อมีเงินเยอะขึ้นเยอะขึ้น คนเกิดความโลภ มันก็จะสามารถทำให้มันเอ่อทำอะไรผิดๆไปได้นะฮะก็คือเอาเงินไปทำอะไรที่ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ที่บอกกับคนที่ระดมทุนไว้ อันนี้แหละครับคือสแกมเมอร์หรือ ยกตัวอย่างเช่นแชร์ครับ แชร์ที่เขาบอกแชร์ลูกโซ่ มันก็เหมือนเราเล่นแชร์ตามบ้านเนี่ยแหละครับ ตามที่ทำงานเนี่ยนะครับ เท้าเราเอาเงินมาให้เท้าเล่น มาให้เท้ารวบรวมแล้วก็เอาไปจ่ายให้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 มือทั้งหลาย วันใดที่เท้าเดือดร้อน หรือต้องการใช้เงินหน้ามืดขึ้นมาเอาเงินจากลูกแชร์ไปไปใช้แล้วก็ไม่ได้เอาเงินไปให้ให้ลูกแชร์ อันนี้ก็คือสแกมเมอร์แล้วก็คือคือการเอ่อไม่มีธรรมาภิบาลเป็นการโกงกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นกับคนกลางทั้งสิ้น แต่ในบางครั้งนะฮะ ในบางครั้งธุรกิจบางอย่างก็เอ่อทำโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ เขาไม่ได้เป็นสแกมเมอร์เขาไม่ได้เป็นเอ่อ money game แต่เขาบริหารผิดพลาด ก็ทำให้เกิดความเสียหายขึ้นได้เหมือนกันนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ที่เรากำลังเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ คือกองทุนประกันสังคมที่เขาหักเงินจากพวกเราทุกๆคนในเงินเดือนเนี่ยมาสมทบเข้ากองทุน และเขาเอาคนเอาเอาเอาคนที่บริหารกองทุนเนี่ยไปบริหารผิดพลาดครับ เอาไปลงทุนในแหล่งที่ผิดพลาดทำให้ไม่สามารถได้รายได้จ่ายให้กับ คนทั่วไปที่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 ส่งเงินประกันสังคมเข้ามา ก็ตอนนี้กำลังเป็นปัญหากันอยู่ หรือแม้แต่ธนาคารเองก็ตาม ในสหรัฐอเมริกาเมื่อไม่กี่วันมานี้นะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธนาคารล้มไปอีกหนึ่งธนาคารแล้วนะครับ ตอนนี้ห้าธนาคารแล้วนะครับ หมายความว่าไง คนเอาเงินไปฝากไว้ที่ธนาคาร ธนาคารเอาไปลงทุนที่ผิดพลาด จบเลยครับ ไม่สามารถให้ดอกเบี้ยกับคนที่เอาเงินไปฝาก คนเกิดความไม่ไว้วางใจก็ถอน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 เงินจนหมดธนาคาร เจ๊งฮะ นี่แหละครับ คืออันตรายของการที่เป็น centralized ของการมีตัวกลางที่มาบริหารเงินของเรา แต่ว่า Oxcash เป็น decentralization นะครับ อยู่บนแพลตฟอร์ม decentralized exchange นะครับ เราไม่มีตัวกลางมาบริหารเงินอะไรเลย เพราะว่ามันอยู่ใน smart contract นะครับ ตัว ไอ โอ เป็นผู้กำหนดเลยว่า เมื่อคุณแนะนำคนมาซื้อเอ่อตัว เอ็น เอฟ ที เรา คนที่แนะนำจะได้รับค่าคอมมิชชั่นเท่านี้เปอร์เซ็นต์ คนที่อยู่เลเวลต่อไปได้เท่านี้เปอร์เซ็นต์เลเวลต่อไปได้เท่านี้เปอร์เซ็นต์ จนหมดเลยครับ เรียกได้ว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นค่าคอมมิชชั่นหมดเลย ซึ่งสามารถเอ่อเอ่อดูได้ว่าเงินเข้ากระเป๋าเราทันทีภายใน สามถึงห้า วินาที มันเป็นอะไรที่ Amazing มากนะครับ วันนั้นเนี่ยคุณแอนกับน้องจีโน่ก็ได้บอกพี่ก้อง ผมขอ ห้าร้อย บาท พี่ลองสมัครดู ลองสมัครซื้อ เอ็น เอฟ ที รูปแรกนะฮะ ราคา สิบ ยู เอส ดอลลาร์ ก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บวกค่าแก๊ส ทั้งหลายก็ประมาณ ห้าร้อย และพี่ดูนะว่าเงินค่าคอมมิชชั่นมันจะเข้าพวกผมทันที เพราะผมกดซื้อไปนับ หนึ่ง สอง สาม เงินเข้าทันทีเลยครับ ตุ้ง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  ผมโอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อย่างนี้โกงลำบากไม่มีทางโกงได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ใน Smart Contract อันนี้ก็เป็นข้อที่หนึ่งที่ที่ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้ผมมั่นใจว่ามันปลอดภัยมากนะฮะ ปลอดภัยกว่าระบบธนาคาร ปลอดภัยกว่าระบบกองทุนอะไรทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ เพราะว่ามันเป็น decentralized นะครับ และอยู่บนบล็อกเชนซึ่งไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้หรือแฮกได้ครับ อันที่สองสิ่งที่ผม เอ่อมั่นใจว่าทำไมผมถึงเข้ามาจอยนะครับ ก็เพราะว่ามันสามารถ liquidate ได้ทันทีครับ เมื่อไหร่ก็ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมายความว่าไง หมายความว่าเมื่อเงินเข้ามาอยู่ในกระเป๋าผม ผมจะแลกเป็นเงินบาทได้ทันที โดยการโอนเงินเข้ามาที่ที่ที่ Bitkub แล้วก็ Exchange ออกมาเป็น fiat เลยแบบเป็นเงินบาทเข้าบัญชีธนาคารเราทันที อันนี้น้องเขาก็ให้ผมลองทำดูเหมือนกัน ผมก็ลองทำเดี๋ยวนั้น มันก็ออกเงินเข้ากระเป๋าผมกลับมาในบัญชีผมทันทีเหมือนกันนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณจะทำตอนไหนก็ได้ ซึ่งผมก็คิดว่า เออ มันดีกว่าระบบเครือข่ายอื่นๆนะ เพราะระบบเครือข่ายอื่นๆบางทีเราต้องรอ สามสิบ วันถึงจะสามารถเอ่อรอเงินออกมาได้ หรืออย่างดีหน่อยก็ สิบห้า วัน บางที สามสิบ วันแล้วก็ยังเอาเงินออกมาไม่ได้ เสี่ยงมากนะฮะ ก็กลับไปอีก มันอยู่ที่คนกลาง คนกลางเท่านั้นแหละที่เป็นตัวกำหนดว่าจะให้เงินเท่าไหร่ แต่อันนี้ตัว Smart Contract เป็นตัวกำหนดทันทีนะครับ ปุ้งปุ้งปุ้ง เงินสามารถออกได้ทันทีนะครับ เอ่ออันที่สามที่ผมหลงใหลก็คือจริงๆแล้วผมเป็นนักการตลาด ผมมองว่าธุรกิจที่ที่การการตลาดที่ดีที่สุดนะฮะคือการตลาดแบบเอ่อ networking นะครับเอ่อมันเริ่มตั้งแต่การเป็น affiliate marketing นะครับ การเป็นเอ่อ multi level marketing ซึ่งผมดูแผนอันเนี้ยมันเป็นแผนที่บอกได้คำเดียวว่าวิเศษอีกแล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็น binary ที่ไม่มีการบังคับข้างใดๆทั้งสิ้น ไม่มีอ่อน <laughs> ไม่มีแก่ทุกเม็ดนับหมดเลยนะครับอ่าอันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเขาคิดมาได้ยังไง ผมว่าสมการนี้มันดีมากๆเลย แล้วก็ดูแล้วไม่มีการ overpay เด็ดขาด เพราะว่าเงินเกิดจากการที่เขาซื้อมาแล้วจ่ายค่าคอมมิชชั่นทันที เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาเหลือเอาไว้สำหรับทำการกุศลนะครับสำหรับทำโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็สำหรับพัฒนาแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเลยใช้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับนะฮะอ่ะให้ผมผ่าแผนนะ แล้วเขาทำได้ธุรกิจมาจากอะไร ก็ในเมื่อชุมชนมันมากขึ้น Ecosystem มากขึ้นเรื่อยๆ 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 เหรียญเนี้ยมันจะมีมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ อันนี้แหละครับ ประโยชน์ที่ที่เขาจะได้ เพราะว่าตัว founder เขาก็ได้เอ่อถ้าเราไปดูใน white paper เขา เขามีเอ่อเหรียญสำหรับ founder เขาไว้อยู่ประมาณหนึ่งอยู่ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะเชยชมตรงนั้นไปในอนาคตนั่นเอง นี่คือเอ่อแผนการที่หลักแหลมมากในการผ่าแผนของผมนะครับ ก็คือสร้างชุมชนให้เกิด value ของเหรียญครับผม